สวัสดีจ้า ชีวิตบ้านๆ บ้านออย สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักหุ่งเด้อจ้า บักหุ่งที่หลังบ้านจ้า ลูกมันหลายๆ นี่ ต้นมันน้อยๆ จ้า แต่ลูกมันหลาย มื้อนี้ก็สิเก็บไปตำส้มตำเด้อจ้า เสียงดังบ่ได้เด้อ หมามันเห่า หมาข้างๆ บ้านมันเห่าเด้อจ้า นี่ ลูกหลาย น้อยกว่าแขนออยอีกเด้อจ้า ต้นแหม นี่เบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่เด้อจ้า แต่ว่าบ่มีลูก แต่ว่าต้นนี้มีลูกจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บไป โอ้ย มีหอยทากนำเด้อจ้า พาเบิ่งหอยทาก นี่ หอยทาก มันขึ้นมาเด้อจ้า หอยทากมันขึ้นมาต้นบักหุ่งแหม งามนี่ บักหุ่ง บักหุ่ง <laughs> เดี๋ยวสิลงไปก่อนเด้อจ้า สิลงไปก่อน กระโดดแฮงบ่ได้เด้อนี่ ออยอยู่บนนี่เด้อจ้า นี่ อยู่สูง กระโดดแฮงหมามันสิเห่าบ่นี่ เนี่ยก็สิกระโดดก่อนเด้อ มือก็จับกล้องอันหนึ่ง สิลงจั่งใดนี่ นั่งต้องแต่งต้องแต่งอยู่นี่ เบิ่ง <laughs> สิลงจั่งใดเนาะนี่ โอ้ เดี๋ยวยังบ่ทันลงดอก เดี๋ยวไปเบิ่งบักเขียบก่อนเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักเขียบ เอ้า บักเขียบ ถูกอิหยังกินหมดแล้วนี่ บักเขียบข่อย นี่ก็มีจ้า นี่ก็มีได้จ้า มีบักนาวนำเด้อจ้านี่ โอ้ มีหลายลูกตัวนี่ ข้างบน นี่ข้างบนจ้ะ หลายลูกเลย แต่มดแดงมันหลายเด้อนี่ มดแดงหลาย สิลงไปก่อน หมามันสิเห่าบ่นี่ อย่าเห่าเด้อหมา คุณหมา โอ้ย โอ้ หมามันเห่า หมามันเห่า ต้องค่อยๆ โอ้ย อยู่นาน อยู่โดนบ่ได้เด้อ หมามันเห่า เออ มาเบิ่งบักเขียบเฉยๆ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก นี่ บักเขียบ โอ้ ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวสิลงไปก่อนเด้อจ้า จะเก็บบักหุ่งลงไปนำ นี่ หมากะเห่าเนาะ บ่เคยเห็น สิกระโดดลงไปจั่งใดน้อนี่ มันก็สูง โอ้ย โมโหเห่าอีหยังดอก โอ้ย จะกระโดดไปจั่งใด บ่มีเก้าอี้เด้นี่ จะกระโดดตุ๊บลงไปแล้วเด้อ จะไปจั่งใด จะไปจั่งใด เดี๋ยวสิหาทางละลงก่อน กระโดดแล้วเด้อจ้ะ โอ้โห โอ้ย ได้แล้ว ได้บักหุ่งไปตำแล้วเด้อจ้า ไปแล้ว หมามันเห่า หมามันไล่ ฝนก็ตกเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้า บักหุ่ง ต้องแตง ต้องแตง <laughs> บ๊ายบาย